ความหลากหลายทางเพศอาจจะเริ่มจากคำใหญ่ก่อนนะคะคำว่าความหลากหลาย หรืออย่างอุ่มเนี่ยมองว่ามันคือ diversity เป็นสังคมที่ประกอบไปด้วยคนที่แตกต่าง เชื้อชาติแตกต่างกัน ผิวพรรณแตกต่างกัน การนับถือศาสนาแตกต่างกัน ความคิดความอ่านแตกต่างกัน รสนิยมทางเพศแตกต่างกัน อัตลักษณ์ที่ต้องการแสดงออก หรือว่าการต้องการมีคู่ครองทางเพศแตกต่างกัน อันนี้ก็เลยเป็นความหลากหลายทางเพศที่คิดว่าสังคมทุกวันนี้ค่ะมันมีความเป็นพลเมืองโลกแล้ว ก็อาจจะมีความแตกต่างกันประมาณนี้ค่ะ คิดว่าสังคมไทยของเรานะคะ เรื่องความหลากหลายเนี่ยมีการตื่นตัวมากขึ้นมากๆ โดยเฉพาะในสมัยนี้ค่ะ อย่างจะเห็นว่าเราจะมีงาน Pride Month นะคะ ทุกๆปีเนี่ยผมไปมาทุกปี ปีนี้ก็เป็นสถานทูตอเมริกาสถานทูตอังกฤษรวมทั้งคนไทยเนี่ยไปกันเยอะมากเลยค่ะ คิดว่าสังคมตื่นตัวกับเรื่องความหลากหลายมาก ถ้าถามในมุมมองของอุ่มคิดว่าในเมืองไทยอะค่ะ เปิดกว้างมากขึ้นแล้ว การที่เพศเดียวกันเดินจูงมือกันตามห้าง ก็ไม่โดนบูลลี่แล้วนะคะ ในต่างประเทศที่นับถือศาสนาอิสลาม อาจจะทำไม่ได้หรือศาสนาคริสต์บางอย่างอะค่ะ แต่ผมคิดว่าโดยสังคมไทยเนี่ย มีการเปิดกว้างในเรื่องนี้มากขึ้นมากค่ะ อาจจะตอบแทนพรรคไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าไม่ได้เป็นกรรมการบริหาร และก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของโฆษกพรรคนะคะ แต่เนี้ยตอบในฐานะที่เป็นสสนะคะ ที่ทำเรื่องนโยบายด้านสตรี แล้วก็เรื่องความหลากหลายมาโดยตลอดนะคะ ก็คิดว่าประเทศเราถึงเวลาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือหลังจากที่มีการพัฒนาเรื่องการแก้กฎหมาย เพื่อที่จะทำให้การก่อก่อสร้างครอบครัว การตั้งครอบครัวเนี่ยเป็นไปได้อย่างทุกเพศโดยความเท่าเทียมอะค่ะ อันนี้มาถึงจุดที่ถ้าถามอุ่มอุ่มคิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องมุ่งไปทางนี้แล้ว ในการปลดล็อกทางกฎหมายเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมในมนุษยชนอย่างแท้จริงค่ะอ่ะทีนี้ถ้าเกิดถามว่าทำไมต้องมีสองกฎหมายนะคะ เนื่องจากว่ามีตอนนี้เรามีทั้งการพัฒนามาถึงเป็นพรบคู่ชีวิต มันก็เลยต้องถูก develop มาเรื่อยๆเป็นเวลา สิบเอ็ด ปีอะค่ะ ดังนั้นในสมัยก่อนก็กลัวจะต้องติดบล็อกทั้งเรื่องของศาสนา และก็ mindset ของคนนะคะ ดังนั้นมันก็ค่อยๆ develop มา มันก็เลยมีพรบคู่ชีวิตที่เขาค่อยๆพัฒนาขึ้นมาค่ะ แต่ตอนยุคสมัยนี้ค่ะ สังคมเปิดกว้างมากขึ้น ก็เลยมีอีกหนึ่งแนวคิดว่าหรือแก้ไขไปเลย ปลดล็อกทุกอย่างเลย โดยการไปแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หรือที่เราเรียกชื่อเล่นๆว่าพรบคู่สมรสนะคะ เพื่อให้การสมรสเนี่ยเป็นไปได้สำหรับทุกเพศอย่างแท้จริง ไม่จำกัดเฉพาะชายหญิงอีกแล้ว มันจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า marriage for all นะคะ แปลว่ามัน equality ของจริงแล้วค่ะ คราวนี้ก็คือเกิดความเท่าเทียมอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะจดทะเบียนเป็น partnership หรือจะจดทะเบียนเป็นคู่สมรส marriage นะคะ ทั้งสองอย่างได้หมด ตอนนี้เรากำลังพัฒนาไปถึงจุดนี้ค่ะ จุดที่ในเมืองนอกเองนะคะ ต้องกล่าวถึงว่าอย่างฝรั่งเศสเองเนี่ยใกล้เคียงกับโมเดลเรา แต่เขาใช้เวลาพัฒนามา ยาวนานมากค่ะ เป็น สิบ ปีนะคะ ในขณะที่ประเทศไทย ถ้ากฎหมาย สอง ตัวนี้ออกมาพร้อมกัน จะมีการโหวตวาระ สอง และ สาม พร้อมกัน ก็นับเป็นประเทศแรกในโลกนะคะ ที่จะมีพรบทั้งคู่ชีวิตและคู่สมรสที่ได้รับการแก้ไขเพิ่มเติมออกมาเป็นประเทศแรกค่ะ ก็สำหรับประเทศไทยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีทั้งพรบคู่ชีวิตนะคะ หรือว่า partnership แล้วก็มีการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ หรือเรียกว่าทำให้มีการจดทะเบียนคู่สมรสได้นะคะ ย่อมเป็นการก้าวหน้าแน่นอนค่ะ ที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นที่ยอมรับได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเศรษฐกิจนะคะ สมมติว่ามีต่างชาติบินเข้ามา แล้วเขาเป็นเพศเดียวกันมาท่องเที่ยวในประเทศเรานะคะ mindset ประเทศเราปรับเปลี่ยนแล้ว ถ้าออกมาแน่นอนว่าประเทศเราจะได้ยืนลำดับหน้าๆของโลกแน่นอนค่ะ ว่าเป็นประเทศที่มี global mindset นะคะ หรือว่ามีการเปิดรับมากขึ้นในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะคะ แล้วก็สอดรับกับบริบทของโลกที่เป็น diversity หรือว่าโลกที่โอบรับความหลากหลายนะคะ ก็จะทำให้ประเทศไทยดูทันสมัย แล้วก็ก้าวทันโลกได้มากขึ้นค่ะ นโยบายด้านความหลากหลายนะคะ ที่เราพยายามผลักดันและต่อสู้กันมาตลอดนะคะ ในส่วนของตัวอุ่มเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่พรรคที่เห็นด้วย ก็คือเนี่ยค่ะ ก็คือเรื่องของการผลักดันให้เกิดการก่อตั้งครอบครัวที่ได้รับการรับรองสิทธิ์อย่างถูกต้องโดยกฎหมาย ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการของในชั้นกรรมาธิการ เพราะว่าผ่านวาระที่หนึ่งมาหมดแล้วนะคะ ในส่วนของนโยบายอื่นๆต่อไป อุ่มคิดว่าน่าจะต้องเป็นการรณรงค์ในการเปลี่ยน mindset ของคนค่ะให้ได้รับการยอมรับมากขึ้นอย่างแท้จริง หรือว่าถ้าเกิดเราไปเจอกลุ่มเพศทางเลือกหรือเพศอื่นๆ แอล จี บี ที คิว ในตามที่ต่างๆ เราจะไม่ได้มองเขาว่าเขาแปลกแยก แปลว่ามนุษย์ทุกคนนะคะ ควรจะได้รับสิทธิและเสรีภาพที่รับรองโดยกฎหมายอย่างเท่าเทียมกันนะคะ ในฐานะที่ทำงานฝ่ายนิติบัญญัตินะคะ เลยคิดว่าการที่เราออกกฎหมายใดกฎหมายหนึ่งแน่นอนว่ามันต้องบังคับใช้สำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นการให้สิทธิ์สำหรับทุกคน อันนี้แหละค่ะ โอกาสเหล่านี้คนควรจะได้รับเท่ากัน ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะคะ หรือว่าคุณอายุเท่าไหร่ ต่อตราบใดที่คุณเกิดมาเป็นคนไทยนะคะ กฎหมายไทยควรจะให้สิทธิ์ของทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน แต่ในอีกส่วนหนึ่งค่ะที่อยากจะพูดไว้เคยได้ยินไหมคะ มันจะอาจจะมีรูปรูปหนึ่งนะคะ ที่มันเป็นเก้าอี้นะคะ ที่มันไม่เท่ากัน แล้วก็แล้วแต่แต่ละคน คนสูงมากก็อาจจะต้องมีโต๊ะต่อสั้นหน่อย คนสูงน้อยก็อาจจะต้องใช้โต๊ะต่อสูงสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ เหมือนที่เราเก็บภาษีอะค่ะ ทำไมเราถึงเก็บภาษีคนไม่เท่ากันนะคะ เช่นคนมีรายได้น้อย เราเก็บภาษีเขาน้อยกว่าคนที่มีรายได้มาก เพื่อเอาภาษีของคนที่มีรายได้มาก มามาทดแทนนะคะ ในส่วนของคนที่มีรายได้น้อย มันก็ต้องเกลี่ยกันไปอย่างนี้ค่ะ ดังนั้นการออกกฎหมายนะคะ หรือการออกกฎอะไรมาบังคับใช้เพื่อให้ประเทศเราขับเคลื่อนไปข้างหน้าค่ะ มันก็ต้องคิดหลายๆส่วนนะคะ มันไม่ใช่ว่าเราจะสามารถใช้นโยบายเรื่องคนเท่ากันและใช้สำหรับทุกคน ดังนั้นคนเท่ากันของอุ๋มคิดว่ามันคือโอกาสค่ะ โอกาสที่ทุกคนควรจะได้รับในการรับรองสิทธิต่างๆทางกฎหมายอย่างเท่ากันค่ะ